เหมือนเรามาผิดทางปะ ท่านผู้ชมครับเกมที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับมันชื่อเกมว่าBasement of Hell 2นะครับผมท่านผู้ชมครับหรือว่าชั้นนรกใต้ดินนะครับซึ่งเนื้อหาเกมนี้นะครับเหมือนว่าเรานะครับจะรับบทเป็นตัวละครหลักนะครับที่สมัยก่อนนะครับเขาได้ยินเสียงที่น่ากลัวนะครับจากชั้นใต้ดินครับท่านผู้ชมครับซึ่งเขานะครับก็อยากลงไปสำรวจนะครับแต่ว่าก็ได้มีลุงนะครับของเขานะครับห้ามเอาไว้นะท่านผู้ชมแต่ว่าปัจจุบันนะครับลุงของเขานะครับได้เสียชีวิตลงแล้วนะครับผมท่านผู้ชมครับเขาเลยตัดสินใจที่แบบว่าอยากลงไปสำรวจชั้นใต้ดินนี้นะครับว่ามันมีอะไรอยู่ในนั้นกันแน่นะครับมาโอ้ยกว่าจะจำมันท่องได้ <laughs> ผมหวังว่าท่านผู้ชมจะฟังที่ผมพูดรู้เรื่องนะฮะตะกี้เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะฮะแล้วชั้นใต้ดินอยู่ไหนวะ โอ้โหนี่คือบ้านกูเหรอเนี่ย บ้านไม้นะฮะนายอยู่ไงเนี่ยแต่ว่าไม่มีของอะไรเลยฮะงง ของอยู่ไหนอะ เราต้องไปไหนวะเนี่ยเปิดตัว โอเคมา หวังว่าเกมนี้จะไม่น่ากลัวมากนะ วัวไม่เหลือ <laughs> ดูภาพดิเกมนี้ภาพดูแลหลอนมาก ดูดิโอ้โห แล้วชั้นใต้ดินอยู่ไหนเนี่ย ชั้นใต้ดินนรกนะฮะแล้วผมไม่เข้าใจอยู่อย่างนะครับว่าเนื้อหาเกมนี้คือลุงอ่ะมันห้ามแบบว่าห้ามตัวละครหลักอ่ะเข้าไปใช่ไหม เข้าไปชั้นใต้ดินแปลว่าชั้นใต้ดินมันน่าจะมีอะไรน่ากลัวน่ากลัว หรือเปล่าอันนี้คืออะไรวะเนี่ย อ้าว อ้าวแล้วคืออะไรอ่ะ แล้วผมต้องไปทางไหน ไม่เหมือนเรามาผิดทางปะ ท่านผู้ชมเห็นเหมือนผมไหมครับ แม่งมันไม่ธรรมดาแล้วไอ้เกมเนี่ย มึงไม่ธรรมดาแล้ว ดูจากสภาพแล้ว ไอ้เหี้ยอยู่ดีมันก็มาหลอกกูไอ้ชิบหาย ต้องไปทำอะไรวะไม่เกรงใจสภาพจิตใจกูเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไรนี่เสียงอะไรนี่ เปิดไฟได้ป่ะเปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้วะแล้วทำไม บ้านนี้มันต้องไปทางไหนยังไม่รู้เลยเฮ้ย hello man ฉันต้องไปทางไหนฉันไม่เข้าใจเลย เอาแต่เอานี่นะนี่นะนี่ลงมาชั้นใต้ดินนั่นเหรอ เออว่ะนี่คือบันไดลงนะฮะท่านผู้ชมครับ แปลว่าเราลงมาแล้วนะฮะ แล้วมันไม่บอกอะไรกูเลยวะ ว่าแบบกูต้องไปไหน go where หรือว่าบ้าบออะไรไม่บอกบ้าบอกบอเลยกูเลยมันไม่มีทางไปแล้วดิไปทางไหนอะ บอกกูหน่อย บอกเราหน่อยก็ได้นะว่าเราต้องไปทางไหน เรางงมากเลยมึงเอาจริงดิ มึงให้กูไปทางไหน <laughs> อะไรของเกมวะตรงนี้คือน่าสงสัยมากแล้วชั้นใต้ดินมันมีอะไรอ่ะ ก็เหมือนมีไอ้ตัวแดงๆแล้วเกมมาหลอกผมอ่ะ คือตัวบ้าตัวบอเลยวะ อย่านะ เปิดได้ปะวะเปิดไม่ได้ขึ้นเก้าอี้เปล่าวะ ไม่ใช่ เฮียวะ เดี๋ยว มึงไม่มีทางไปให้กูแต่มึงมาหลอกกูเรื่อยๆอย่างงี้เหรอฮัลโหลเกมว่าไม่ใช่แหละ มึงไม่ให้กูกดบ้ากดบออะไรเลยโอ้โหเป็นกูนี่กูหลอนแล้วกูเป็นไอ้ที่นี่ตัวหลักนี่กูแบบหนีขึ้นชั้นบนแหละมึงอยู่ทั้งแปะอะไรวะมึงบอกกูดิไอ้ตัวละครหลักโอ้เอาเข้าไปเอาเข้าไป ชั้นใต้ดินไอ้เหี้ยโอเคท่านผู้ชมครับผมลองไปดูคนอื่นมาแล้วนะฮะหลังจากที่เราสับสนกับเกมไอ้ที่นี่ตั้งนานนะท่านผู้ชมครับ ใช่ป่าวะ ไอ้เหี้ยใช่ กูคิดว่ามันเป็นพ็อปไอ้สัสมึงก็เหี้ยเกินนะเกม โอ้ไอ้เหี้ยถ้ากูไม่ดูนี่กูไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยในห้องกุญแจ ชิบหายเกมนี้แม่งปริศนาเยอะมากครับท่านผู้ชมครับประตูเปิดได้ปะกูต้องเลื่อนไถ่หรือว่าอะไรแบบวะเนี่ยโอ้ยแม่งโคตรหลอนเลย อะไรโซ่อีกแล้วเหรอโซ่อีกแล้วโอ้โหเกมเฮ้ยเดี๋ยวนะ ชั้นใต้ดินมีกรงที่ผมดูฝรั่งตะกี้แค่ตู้นะท่านผู้ชมครับไม่ได้ดูหมดนะฮะคือผมสับสนมากโอเคเปิดตู้ได้ปะ เปิดตู้ดิ กูต้องดันออกเหรอ เปิดไงอ่ะนี่เปิดไม่ได้เหรอโอเคช่างแม่ง อ้าวทางตัน ตันมาดิตันมาดิเปิดได้ปะเปิดได้ บ้านลุงกูชั้นใต้ดินคือโหดมาก เดี๋ยวนะทำไมใจกูสั่นอย่างเงี้ย เลื่อนได้ปะไอ้นี่เลื่อนไม่ได้ เฮ้ยแหลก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  อย่าแหลกเห็นปะท่านผู้ชมครับตู้ไอ้นี่มันเลื่อนไม่ได้โอ้โหแล้ว ไอ้ตอนแรกอะถ้าผมไม่ดูฝรั่งนี่ผมก็ไม่รู้มันเลื่อนได้นะฮะไอ้เชี่ยเกมแม่งปั่นประสาทกูมากอะ หัวร้อน เขาหัวร้อนโอเคไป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  อย่าหลอกกูนะ อย่านะเธอ อะไรวะเนี่ย เปิดอะไรได้ปะเปิดอะไรไม่ได้ ข้างหลังมีเหี้ยวะอย่ามีนะ กูต้องเลื่อนอะไรบอกวะเนี่ย มีอะไรให้เลื่อนปะเลื่อนไม่ได้นะโอ้แม่งกูบ้าเลื่อนแล้ว กูเสียวแม่งให้มันเลื่อนวะ บันไดเหรอ บันไดเลื่อนปะต้องเลื่อนอะไรปะ ไอ้เหี้ย บ้าต้องเลื่อนเลยตู้ต้องเลื่อนเปล่าวะ ตู้ต้องเลื่อนไหมไม่ต้องเลื่อนนะโอ้ยเอ้ยอะไรอยู่เนี่ยโอเคแล้วข้างในมีตัวบ้าตัวบอยวะ ประตูนี้เปิดได้วะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรนี้เสียงอะไรนี้ เสียงอะไรนี้ เปิดบ้าเปิดบอลอะไรไม่ได้เลยไอชิบหายแล้วอย่าบอกกูต้องเลื่อนอะไรแก ชิบหายเกมอย่าให้กูเลื่อนเยอะกูไม่รู้ กุญแจต้องหากุญแจจากไหนวะอ๋อนี่ไงได้แล้ว เราต้องไปทางไหนวะ ตรงนี้คืออะไรอะกรงเหรอ ก็ต้องเป็นกรงดิวะกูมองเป็นอะไรวะเนี่ย ฮัลโหลเกม โอเคตู้ต้องเลื่อนปะ ต้องเปิดปะไม่นะโอเคไอ้เหี้ยแม่งเกมแม่งทำกูประสาทมากเลยไอ้นี่ต้องเลื่อนปะ ไม่ต้องเลื่อนใช่ไหมไม่เลื่อนโอเคโอ้ <laughs> กูเริ่มสับสนแล้วอันไหนพ็อปอันไหนไม่ใช่พ็อป กูเริ่มงงแล้ว ไอ้เหี้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้เสียงแดงนั่นคืออะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครเป็นเหี้ยวะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ อ้าวแหลกแหลกค้างเหรอเอ้าหายไปไหนอะ อะไรอ่ะ ก็ไม่มีบ้านมีบอย เอา อะไรเอาหน้ามือตามัวแล้วไอ้เหี้ยทำไมแดงเงี้ย ทำไมแดงเงี้ยเอ้า ทำไมห้องแดงเงี้ย ต้องเลื่อนต้องเปิดประตูเลยปะไม่ใช่ใช่ไหม โอ้ยแดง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  อ้าวค้าง เอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคืออะไร เอ้ามันคือว่าอะไรวะ โอ้ลูกไปทางไหนอะ ทางนี้คือไม่ใช่ มันให้อ่านมันอ่านว่าอะไรวะไม่ทันมองเฮ้ยเดี๋ยวนะลูกกรงพังเหรอ ชิบหายแล้วงงทางว่ะท่านผู้ชมครับ ชิบหายทางนี้ทางตันเหรอวะ มันตันทำไมวะ กูถามหน่อย มันจะตันทำไม เราต้องไปทางไหนวะเนี่ยแล้วตัวเราเดินเดินช้ามาก คุณพ่อคุณแม่ช้า โอเคไปทางนี้ ลองไปอีกทางดิ อีกทางเราเหมือนเราไม่ได้ไปปะ ตรงนี้มีตู้เหรอ หรือว่าเราต้องกลับ มีอะไรปะ เลื่อนเลื่อนเลื่อนไม่ได้โอเค มึงอย่าให้กูเลื่อนเยอะกูสับสนแล้วเลื่อนป่าวะโอเคไม่ต้องเลื่อนนะ ไปเหอะไปเหอะฮัลโหลเฮ้ยแบนเฮ้ยมีใครอยู่แถวนี้ไหมฮะ โอ้หน้าจอมืดมาก โอเคเราต้องไปไหนวะ มันเขียนแล้วมันอ่านไม่ทันอะ โอ้ เดี๋ยวนะต้องไปทางไหนอะ ตะกี้แม่งมาหลอกกูเฉยเลยไอ้บ้า เอ้าอยู่ดีมาอยู่ตรงนี้เฉยเลย โอเคจบแล้วเหรอโอเคท่านผู้ชมครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับก็บ๊ายบายนะท่านผู้ชมไว้เจอโอกาสหน้าครับเกมนี้ถือว่าสยองมากสำหรับผมนะแต่งงตรงประตูถ้าไม่ดูคลิปนี่คือไม่รู้เรื่องนะฮะ ก็บ๊ายบายนะท่านผู้ชมเกมก็มีเท่านี้แหละฮะ ก็บ๊ายบายครับไว้เจอคลิปหน้าติดตามคลิปอื่นๆไว้ฮะ ขอบคุณที่ดูจบนะฮะ